สวัสดีครับผมโจกเตียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ นี่ หมดแรงอ่ะดีๆฮะ อรุณสวัสดิ์นะครับ FC ทุกท่านที่น่ารักนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิง FC ทีมหลังบ้านแล้วก็ FC เด็กๆแก๊งสีขาของเรานะครับผมเนาะ สวัสดี FC ต่างประเทศและ FC ชาวใต้เราทุกคนครับผมสวัสดีครับผม นี่ ตะกี้ลุงเดียเก็บเสื้อเก็บไรนะครับแล้วก็ กวาดที่นอนที่นอนนะครับ พอดีเด็กๆมันมีเหยี่ยวมีอึบางก็ ต้องความสะอาดกวาดไปก่อนครับผม แล้วก็จะ เอาผ้าที่เขานอนนะครับไปซัก ผ้าตัวไม่มีอยู่แล้วนะครับผม ที่อาจจะเอามาเปลี่ยน แต่ตอนนี้ดีๆหมดแรงจะมาดีๆปวดจี้ปวดเหี่ยวไหมปวดเออไหม อะ ออกมาก่อนมาไป ลุกเร็ว ตะกี้ลุงเดียกวาดหญ้ากวาดไรนะครับผมเนาะ ในกอกในไรเขากันนอนให้ลูกกินนมนะ ไม่ต้องตกใจนะครับมันธรรมชาติ เรียนรู้ไปเรื่อยครับ ได้ยังดีๆปวดอือไหม อะ ลุกไหม ไปดีๆ ไปน้องไป ไปลุกไปเดินไปเข้าห้องน้ำไปปวดจีไป ไปเร็วไป ลุกเร็ว <laughs> หมดแรงลงไทยหมดแรง นะออกมาไหม เอ็กซ์ไซส์ไปยืดเส้นยืดสายไป ฮะ ยืดเส้นยืดสายไหม ฮะ ยืดเส้นยืดสายไหมฮะ ง่าเอาอย่างห้าวเลย เอามาดิๆไป เพราะเมื่อคืนก็ไปนู่นมา รถกับข้าวครับผมพอดีก็ไปตลาดไปได้กันมานะครับผมเนาะ นู่นเด็กเดือครับผม วันนี้ ลุงเดียให้ ถังโซ่นะครับ ให้เดินแบบว่า ลายรถ นี่ต้อง ไม่ใจ ทรมานบุญรอดนะครับคือให้หลามโซ่ ให้หลากโซ่ผู้ใดให้แบบนี้ครับผม ไม่ต้องแต่ลายรถให้เขาเดินลำบาก ให้ <laughs> ดื้อนะ ตำตาจะลายรถครับ นี่บรรยากาศเช้าๆนะครับหมดฝนแล้ว ก็ไม่ปวดครับผมพอเมื่อคืนกลางดึกนะครับลุงเดียพาไป ไปจี้เรียบร้อยแล้วนะ เช้านี้ไม่ปวด เปิดตัวออกมาก็ไม่ออกครับ นอนเฝ้าลูก ง่วงนอนอย่างห้าวเลยกับดีๆสงสัย ไม่ได้นอน ที่ลูกกวนนะครับธรรมดาครับผมเนาะเด็กมันกินนม ลุงเดียว่าจะ ให้ดีๆออกแล้วจับเด็กๆจะกวาดนะครับทำความสะอาดและปูผ้าไหมนะ แต่ดีๆยังไม่ออก ก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ ปล่อยเขานอนก่อน หมดแรงเป็นไง อะ หมดแรงเลย น่าจะไม่นอนมึงไม่เต็มตื่นกับดีดี รักเสียโดนะ3 5 6 7ครบนะ เอาครับแต่แบบนั้นให้คุณแม่พักผ่อนก่อนนะดีๆเนาะ สงสัยไม่ได้นอนจริงครับ เดี๋ยวก็ให้เขาปวดเขาอยากออกจริงๆครับผมเดี๋ยวก็จัดการ แต่ด้านนี้ด้านได้ลุงเดียวนั่นเรียบร้อยแล้วนะ กวาดได้เรียบร้อยแล้ว หมดฝนแล้วครับผมเนาะนี่บรรยากาศ ท้องฟ้าเปิด โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวอะไรจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมนะ เกี่ยวกับเด็กๆกับดีดี้นะครับผมเนาะแล้วก็หมู่อ้วนบุญรอด เสียโดเรานะครับผม ฝากติดตามจองลุงเดียด้วยกับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง ก็ปะนางนะครับผมนะทีมหลังบ้าน บาวันบาโทนเจอไม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมยังไม่ตื่นกันที